การตั้งราคาบ้านในโครงการทำยังไงวันนี้นะคะ พี่หมูใจดีมาแชร์ให้กับน้องๆดูวิธีการในการทำงานของพี่หมูกันค่ะ โดยที่พี่หมูจะทำโปรแกรมออกมา แล้วก็ป้อนข้อมูลเข้าไปเพื่อเปรียบเทียบบ้านในแต่ละหลังของโครงการนะคะ มาดูกันค่ะว่าพี่หมูทำยังไง
ของที่เราไปหาราคามาในโครงการนะคะพี่ก็เลยยกตัวอย่างเป็น Living Insider มา ตอนเนี้ยใน Excel อ่ะเราก็พี่ก็ทำเอาไว้สักสักสิบหลัง
อือฮึ
อ่าทำไว้สักสิบหลังเพื่อที่จะหาราคาราคาราคาถัวเฉลี่ยใน area นั้นนะคะ ที่เขาบอกว่าเราจะให้เราตั้งราคาเท่าไหร่นะคะ อ่าเราก็ ตอนเนี้ยที่หามาอยู่ที่เจ็ด หามาอยู่ที่เจ็ดเอ่อเจ็ดหลังเจ็ดหลังราคาประเมินอยู่ที่สิบเก้าแต่ว่าพี่อ่ะเอาราคาที่สูงสุดมาด้วยไงมันก็เลยทำให้ค่าเฉลี่ยมันมันสูงขึ้นนะคะใช่แต่ว่าถ้าเราตัดอ่ะเราสามารถตัด ราคาที่สูงออกได้ อ่าแล้วเราตัดราคาออกที่สูงออกไป
อืม
มันก็จะเหลือที่สิบแปดล้านแหละราคาถัวเฉลี่ย
อืม
ใช่ไหมคะคือเปิดตอนนี้เราก็มาดูที่ราคาที่เขาเปิดขายจริงอ่ะมันจะมีอยู่หลังหนึ่งเนี่ย จะมีอยู่หลังหนึ่งขายอยู่ประมาณสิบเจ็ดล้านอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เจ้าของตั้งตั้งขายไว้ที่เท่าไหร่คะสิบเจ็ดล้านเก้าใช่ไหมคะตอนนี้เราก็อ่าถ้าเขาให้เราตั้งอ่ะถ้า เอ่อจะออกไวก็คือต้องต่ำตั้งต้องตั้งต่ำกว่าอยู่ที่สิบเจ็ดล้านลงมาหรือว่าสิบเจ็ดล้านถ้วนก็ได้ค่ะ
อืม
อ่าก็คือดูดูดูถัวเฉลี่ยเนี่ยสิบสามหลังเนี่ยมันขายเท่ากันค่ะในเนื้อที่ตารางวาเท่ากันถูกไหมคะ
อืม
แล้วก็ตารางเมตรเนี่ย เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันสองร้อยสี่สิบสี่ตารางเมตรสองร้อยห้าสิบ สี่สิบสี่ตารางเมตรเนี่ยค่ะ ถัวเฉลี่ยตารางเมตรเท่ากันแต่ว่ามีไอ้ตัวเนี้ยมันโดดขึ้นมาเพราะว่าเนื้อที่มันเยอะเนี่ยเราก็ต้องกลับไปดูไส้ในขึ้นมาว่าเขาต่อเติมไหมสิบตารางเมตรนะคะประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นแนวแนวในการประเมิน
พี่หมูบอกว่ามันต้องตั้งเท่าไหร่นะคะ
ราคาเฉลี่ย ก็ประมาณสิบเจ็ดล้านก็ได้ค่ะหรือว่าต่ำลงมาอีกนิดนึงก็ได้เพื่อที่จะให้มันออกไวค่ะพี่จอยอันนี้คือ
อ๋อก็คือต่ำกว่าสิบเจ็ดเก้า
ใช่ก็มันมีอยู่สามหลังต่ำเอ้ยมันมีอยู่สามหลังที่ประกาศขายเท่ากับของเรานะคะ
อืมถ้าเราอยากไป
อ่าถ้าเรา อยากไปไวใช่ก็คุยกับเจ้าของว่าเราสามารถตั้งต่ำกว่าสิบเจ็ดจุดเก้าได้ไหมอย่างเงี้ยจะเป็นสิบเจ็ดได้ไหม
number one เราก็ควรจะต่ำกว่าเขา
อ่า เพราะว่ามันมีอยู่หลังหนึ่งเป็นสิบเจ็ดจุดเก้าแต่ว่าพี่ยังหาไม่ครบสิบนะคะ
อ่า
ถ้าถ้าหาได้มากกว่านี้ก็ดีค่ะ
ก็จะมารวมเอาคือปกติควรจะอย่างน้อยสิบ
อ่า อย่างน้อยสิบค่ะพี่เคยหาบางที่แบบของที่ดินของพี่ก็เป็นเป็นยี่สิบก็มี
โอ้
ในแอเรียรอบๆกันนะคะ
และทั้งหมดนี้นะคะคือบรรยากาศการเรียน FAST LANE ของเราเพื่อที่ว่าเพื่อนๆแต่ละคนนะคะ ใครเก่งอะไรตรงไหนก็มาช่วยแบ่งปันกัน โดยเฉพาะพี่หมูนะคะ มีความตั้งใจในการที่จะทำโปรแกรมต่างๆมาให้น้องๆได้เรียนรู้กัน วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หมูมากๆนะคะ